สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะมาแจ้งข่าวชาวนานะคะ ซึ่งในปีนี้ชาวนา สามารถปลูกข้าวนาปังได้ สอง รอบ ครม.เร่งอนุมัติงบ สองจุดห้าเจ็ด พันล้านบาท ช่วยฟื้นฟูหลังน้ำลดนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นางนฤมล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้มีการเปิดเผยว่าปีนี้นะคะ อ่างกักน้ำขนาดใหญ่ทั่วประเทศ สามารถกักน้ำได้นะคะ ปริมาณน้ำรวม แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุเก็บกัก หรือประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านกว่าลูกบาศก์เมตรนะคะ ปริมาณการใช้น้ำ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีปริมาณน้ำใช้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เพราะการปลูก เป็นไปตามแผนที่วางไว้ สิบ ล้านไร่ค่ะ ซึ่งน่ายินดีที่ชาวนาจะมีน้ำทำนาปรังได้ สอง รอบนั่นเองค่ะ ซึ่งนางนฤมลนะคะ ก็ได้กล่าวต่อว่าทั้งนี้ประชุมครม.นะคะ ยังได้เคาะแนวทางการกำจัดการเผาตอซังข้าว ซังอ้อย และก็ข้าวโพดค่ะ เพื่อลด มลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้สำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ล่วงหน้านะคะ รณรงค์เกษตรกรหยุดเผาวัชพืช ตอซังนะคะ ที่เกิดจากผลผลิตทางการเกษตรให้ได้ผลทั้งก่อน และหลังฤดูการเพาะปลูกนั่นเองค่ะ โดยครม.นะคะ เห็นชอบงบกลาง สองจุดห้าเจ็ด พันล้านบาท เร่งฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลดนะ น้ำลดนะคะ แปด โครงการ ก็อย่างเช่นโครงการฟื้นฟูอาชีพ ใช้งบประมาณกว่า สองพัน ล้านบาท โครงการปรับเพิ่ม เพิ่มพื้นที่ ระบบส่งน้ำชลประทานและลดภาระหนี้สินก็อย่างเช่น ลดดอกเบี้ยหรือร้อยละสามให้กับลูกหนี้สหกรณ์ เพื่อเข้าสู่การเพาะปลูกรอบใหม่โดยเร็วที่สุดนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข่าวคราวของชาวนานะคะ ก็รอดูนะคะว่าจะมีการช่วยเหลืออะไรบ้างค่ะ